กลางเมืองเชียงใหม่ที่เต็มไปด้วยความคึกคัก ยังมีสถานที่หนึ่งที่เงียบสงบและงดงามราวกับหยุดเวลาไว้ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของชุมชน และยังเป็นหัวใจของสถาปัตยกรรมล้านนา และที่นี่ไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นพื้นที่แห่งความสงบที่ชวนให้เราหยุดคิดและสัมผัสความงามที่อยู่เหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hit to Pop on Tour รายการที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวในอดีต ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คือวัดอินทราวาสหรือวัดต้นเกวียนค่ะ ซึ่งคำว่าเกวียนที่เราได้กล่าวไปข้างต้น จะมีความหมายว่าต้นตะขบป่าค่ะ และบริเวณนี้ในอดีตเคยมีต้นเกวียนขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงแค่ต้นเดียวภายในวัดค่ะ ต่อมาวัดนี้ได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่า วัดอินทราวาสเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้าอาวาสค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและบูรณะวัด ให้มีความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันค่ะ และวัดต้นเกวียนสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองพันสี่ร้อยสิบสอง ค่ะ ในรัชสมัยพระเจ้ากาวิโลโลสุริยวงศ์เป็นเจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่นานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีค่ะ โดยมีเจ้าหลวงธรรมลังกาเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นจุดแวะพักของขบวนแห่พระบรมธาตุจากเมืองเชียงใหม่ไปยังเมืองลำปางค่ะ และที่นี่ไม่ได้เป็นจุดแวะพักเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีสิ่งที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือวิหารหรือโบสถ์ของวัด ที่มีรูปร่างและสถาปัตยกรรมแบบล้านนาแท้ๆ ที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย ซึ่งวิหารหลังนี้สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง และยังคงความงดงามตามแบบฉบับดังเดิม ในการสร้างวัดอินทราวาสเพื่อเป็นที่พักของขบวนแห่พระบรมธาตุแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาและความสำคัญของการเดินทางแสวงบุญ ในสมัยนั้นนะคะ มีวิหารไม้ที่สร้างด้วยภูมิปัญญาช่างล้านนา เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการประดิษฐ์และสร้างสรรค์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายแกะสลักบนไม้ หรือการวางโครงสร้าง ล้วนมีเรื่องราวและสัญลักษณ์แฝงอยู่
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อกำจรสายวงอิน เป็นไวยาวัจกรวัดต้นเกวียน ก็เป็นคนที่นี่เกิดตรงนี้ อยู่แถวนี้มาตั้งแต่เกิด ตอนนี้ก็หกสิบกว่าปีแล้ว แล้วปกติแถวๆนี้วัดกับชุมชนเป็นของคู่กันเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ ชาวบ้านแถวนี้มีอะไรก็ต้องวัดทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชุม เพราะนั้นวัดจึงมีความสำคัญ กับคนในท้องถิ่นแถวนี้ คือเรื่องการอนุรักษ์วัดเนี่ย ปกติวัดทางภาคเหนือเราเนี่ย มันแตกต่างจากไอ้ โบราณสถานภาคอื่น ก็อย่างเขมร ก็เป็นพวกหินทราย แล้วก็แถว อยุธยาก็เป็นพวกอิฐ แต่ทางเนี้ยวิหารของเรา มันเป็นไม้ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของไม้เนี่ยมันจะสั้นกว่า มันสั้นกว่าโบราณสถานทางภาคอื่น โดยปกติก็ ร้อยสองร้อยปีมันก็ทรุดโทรมแล้ว แล้วก็โครงสร้างโครงสร้างวิหารอย่างเงี้ย มันเกิดการรั่วของฝนได้ง่าย ถ้าไม้เจอกับน้ำเจอความชื้นก็ผุพังเร็วขึ้นแล้วก็เจอปลวกก็ผุพังเร็วขึ้น เพราะนั้นถ้า ถ้าเราคิดจะอนุรักษ์โดยปกติ กับ โบราณสถานทางภาคเหนือเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเทคนิคการทำหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ย มันยากมากๆบังเอิญวัดต้นเกว๋นเนี่ย ตอนแรกก็ เกือบจะรื้อแล้วนะ เกือบจะรื้อเหมือนกับวัดอื่นๆเขาแล้วละ บังเอิญ มันยังคงสภาพอยู่ เยอะอยู่พอสมควรกรมศิลปากรเห็นความสำคัญ ในด้านนี้ก็ขึ้นทะเบียน เมื่อปีสองหก สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จึงเกิดการบูรณะขึ้นมาโดยเทคนิคต่างๆของทางราชการเขา และด้วยงบประมาณของทางราชการเขา ก็ทำให้วัดเนี่ยมันอยู่ได้ ส่วนส่วนวัดอื่นเนี่ย โดยลำพังชาวบ้านเองๆเนี่ย ไม่มีทางที่จะอนุรักษ์ไว้ได้อย่างนี้ เพราะการทรุดโทรมการเข้าไม้กัน การประกอบไม้ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆกว่าการ ซ่อมอาคารที่เป็นคอนกรีต หรือเป็นหิน เพราะนั้น ทางราชการเห็นความสำคัญก่อนจึงเห็นจึงจึงทำให้วัดนี้เกิดขึ้นได้ จนณปัจจุบันนี้
วัดต้นเกว๋นมีความพิเศษอยู่หลายอย่างเลยค่ะ โดยมีการใช้เทคนิคที่เรียกว่าก่อ ซึ่งใช้ไม้ซ้อนกันเป็นชั้นๆ โดยที่ไม่ใช้ตะปูหรือเหล็กสักชิ้นเลยค่ะ ส่วนหลังคาเป็นแบบหลังคาสองชั้นที่ดูสวยงามและไม่เหมือนใคร ทำให้วิหารของวัดแห่งนี้ดูเหมือนมีชีวิตชีวา และมีเรื่องราวที่เล่าได้อย่างไม่รู้จบ วิหารไม้ของวัดต้นเกว๋นที่สร้างด้วยภูมิปัญญาของช่างล้านนาโบราณ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการประดิษฐ์และการสร้างสรรค์ในทุกส่วนของวิหาร หอไตรของที่นี่มีเอกลักษณ์มาก ตัวอาคารยกพื้นสูง มีเสาไม้ที่ทำเป็นทรงกลม ส่วนหลังคาก็เป็นแบบจั่วซ้อนชั้น ที่เรียกว่าหลังคาแบบตองตึง ซึ่งมีโครงสร้างที่ซับซ้อนแต่สวยงามมากๆ ที่สำคัญคือหอไตรแห่งนี้ไม่ได้เก็บแค่คัมภีร์ธรรมดาๆนะคะ แต่เป็นการรวบรวมภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์ของชาวบ้านล้านนาเอาไว้ในรูปแบบของใบลานค่ะ หอไตรของวัดต้นเกว๋นเป็นเหมือนห้องสมุดที่ในสมัยก่อนจะเก็บรักษาความรู้ทางพระพุทธศาสนาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา สะท้อนให้เห็นว่าในยุคสมัยนั้นคนล้านนาให้ความสำคัญกับการศึกษาและพระธรรมวินัยมากขนาดไหน
เนื่องด้วยคุณค่าทางศิลปะและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ทำให้วัดต้นเกว๋นได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรวิชาชีพ โดยวัดแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และในเวลาต่อมาสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ประกาศให้พระวิหารของวัดเป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง การรับรองเหล่านี้ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำคัญและคุณค่าที่ไม่อาจประเมินค่าได้ของวัดแห่งนี้ค่ะ และปัจจุบันมีการผลักดันให้เมืองเชียงใหม่ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมกับองค์การยูเนสโก โดยมีความพยายามเร่งจัดทำเอกสารและสำรวจแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม แปด แห่งในพื้นที่ ทำให้วัดต้นเกว๋นถูกรวมอยู่ในรายชื่อแหล่งมรดกสำคัญดังกล่าวด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้เชี่ยวชาญมองเห็นคุณค่าอันโดดเด่นในระดับสากล คุณค่านี้มาจากความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมล้านนาแท้ๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และความหายากขององค์ประกอบสำคัญอย่างศาลาจตุรมุข ด้วยความที่วัดได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ทำให้สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของวัดต้นเกว๋นได้ถูกนำไปใช้เป็นต้นแบบในการออกแบบหอคำหลวง ซึ่งเป็นอาคารสถาปัตยกรรมล้านนาอันสง่างามที่ตั้งอยู่ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ การนำศิลปะโบราณมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมร่วมสมัยนี้ ชี้ให้เห็นว่าการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมไม่ได้หมายถึงการคงสภาพความเก่าแก่ไว้เพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการที่สำคัญ และเป็นแหล่งความรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิกและช่างฝีมือรุ่นใหม่ได้
ด้วยวัดต้นเกว๋นเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่เก่าแก่และก็งดงาม จึงทำให้เป็นที่นิยมสำหรับการถ่ายทำละครย้อนยุคไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลิงพระนาง รากนครา และกลิ่นกาสะลองค่ะ จึงทำให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการตามรอยละครมาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้นค่ะ และเมื่อเราเดินทางมาในบริเวณวัดก็จะเห็นนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยล้านนา ยืนถ่ายรูปอยู่จุดต่างๆด้วยค่ะ จึงทำให้เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ชื่นชอบกันอย่างแพร่หลาย และชุดของผู้หญิงไทยล้านนามีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะอกพร้อมผ้าซิ่น เสื้อแขนกระบอกพร้อมผ้าซิ่น หรือจะเป็นเสื้อผ้าที่คุณยาย่าสวมใส่ในละครเรื่องกลิ่นกาสลองค่ะ ส่วนชุดผู้ชายนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายคอจีน แล้วก็เป็นเสื้อพื้นเมือง ส่วนกางเกงนะคะ จะเป็นกางเกงสะดอหรือหรือกางเกงสามส่วนค่ะ
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่มีจะคงไว้ชั่วการตลอดไป จนนิรันดร์ ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ใน
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความสงบ ความงดงามที่ไม่เคยจางหาย และวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่กับรายการ Hit to Pop on Tour สวัสดีค่ะ